โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cuphead ไม่ได้ไปเล่นเกมนี้นอกเวลาเลย ก็จะเล่นถึงไหน เราก็จะเล่นให้ดูถึงนั้น จาก จากคลิปที่แล้วจากอาทิตย์ ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิ จากวิดีโอที่แล้ว เราก็ชนะด่านรหัสกันตรงนี้ แล้วก็ชนะปุปเป้ลิกันเด้ แล้วก็บอกว่าเราจะมาเล่นด่านบอสตัวนี้ เอ่อ ใช่บอสไหม ไม่รู้ว่าใช่บอส ไม่รู้ว่าใช่บอสหรือเปล่านะ เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน
This match will get red hot.
อันนี้ คือเราต้องทำอะไร คือ คือเราต้องแพรรี่ผีใช่ไหม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ ไม่ได้ยาก เอ่อ โอเค แค่แพรรี่ผีง่ายมาก มีใครทำไม่ได้บ้าง อันนี้ไม่ใช่บอสนี่ แพรรี่ต่อยาวๆ อีกนานไหมเนี่ย เอ่อ อุ้ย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 เออ เกือบ อะไรเนี่ย วิเนี่ย ดูผีตัวนี้ดิ ดู มันตัวเล็กแล้วก็เร็วมาก <coughs> โอ้ย เป็นไรเนี่ย โอเค ไม่ได้ยาก แค่แพรรี่ผี ฮะ แพรรี่ผี แล้วผีก็ให้อะไรสักอย่างมา คือเราช่วยผี แล้วเราได้อะไร แก้ว เราได้แก้วน้ำ อ่า ให้กดชิปเหรอ อะไร คือเราได้อะไรมา มีใครรู้บ้าง อ่า ช่วยบอกหน่อยได้ไหม อ่า ผมไม่รู้ว่าผมได้อะไรมา อ่า เดี๋ยว เอาเป็นว่า เรามาสู้กับบอสตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอ่อ ริบ ริบบี้แอนด์โครกส์ ริบบี้แอนด์โครกส์ เอ่อ โอเค มา
A great slam and then some.
เอ่อ กบ กบสองตัว สู้กับกบ อุ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โห เร็วมาก เร็วมาก แต่ก็ยังหลบทัน อ่ะ อ่ะ ยิงผึ้งอีก โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เออ ต้องมาทำอะไรแบบนี้ในช่วงเวลานี้เหรอเนี่ย ต้องมาเล่นเกมในเวลานี้ ไม่อยากเล่นเลย อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ยากมาก ก็แค่บอสช่วงต้นเกม เออโอเคมันกิ้งมาสองรอบ อึ๊บ อ้าว ยิงไม่เข้าอ่ะ อะไร คือเราต้องแพรี่อันนี้เหรอโอ้ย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 ยิงยิงไม่เข้าอ่ะ อ่า อะไร <laughs> โอเค มันยากอยู่ดี เอ่อ
Here's a real high-class bout. Here goes.
โอเค แปลงเป็นร่างสล็อต <laughs> โอ้ย แค่นี้ยังหลบไม่ได้เลย
A brawl is surely brewing. Here goes.
กบ โอเค อ้ายไม่ ทำไมมันยากจังล่ะ มันเร็วมากเลยอ่ะ
A great slam and then some. Here goes.
มีง่ายกว่านี้อีกไหม อึ๊บ อืม ยังไงเกมนี้มันก็นานซะเหลือเกิน เออ น่าจะมีด่านที่ยากกว่านี้อีก เสือ เสือมันยากอะ โอ้ย มันยากจริงนะ
Good day for a swell battle. Here goes.
ไอ้ โอ้โห ดูสิ ไม่มีใครสนใจไอ้ผึ้งสองตัวข้างหลังนั่นเลย มีแต่คนสนใจเรา เออ ก็ยังมีอยู่ ไอ้ตัวที่มัน เออสูบอะไรสักอย่างนั่นน่ะ มันสนใจผึ้งสองตัวหลังนั่นอยู่ เออ เลือดเหลือหนึ่ง กระทิงอะไรเนี่ย อะไรกระทิง อ๋อ มันจะมีลูกไฟบอกว่าเราต้องไปทางไหนอยู่ โอ้ย ใครมันจะไปเล่นได้ มีคนเคยผ่านไหม น่าจะเคยมี
This match will get red hot.
อืม
And begin!
โอ้ย โอเค เลือดสองขีด น่าจะชนะอยู่ อึ๊บ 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 โอ้ย เกือบ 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 กบ กบอีกแล้วเหรอ โอเค กบอีกแล้ว โอ้ย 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 ไม่ อีกนิดเดียว
Good day for a swell battle. It's on.
สมาธิไม่จดจ่อที่ไหนเลยจดจ่อแต่ไอ้ผึ้งสองตัวนั้น โอ้ย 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 โอเค เหมือนจะแปลงร่างแล้ว เอ้ย เลือดเหลือหนึ่งอีก โอ้ย ทำไมมันยากจังเลย กระทิง กระทิงคืออะไร โอเค อันนี้ โอ้ยนอ
A brawl is surely brewing.
งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนชนะเลยดีกว่า โอเค ตัดไปตอนชนะเลยดีกว่า ก่อนที่วิดีโอมันจะยาวกว่านี้ พระเจ้า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเลือดเหลือหนึ่ง โอ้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 ยกบพระเจ้า ได้โปรด ประทานชัยชนะมาให้ฉันที โอ้ย เสือ yes เสียงปรบมือ แห่งชัยชนะ อ๋อ บี ลบ ไม่ได้แย่ อย่างน้อยก็ชนะ เออ ก็สู้กับบอสตัวต่อไปเลยดีไหมนะ วิดีโอจะได้ยาวขึ้น ไหนๆก็ไหนๆละ ให้เป็นวิดีโอที่ยาวขึ้นเลยละกัน มีบอสตัวไหนอีก จำได้ว่าตอนนั้นปลดล็อกทางขึ้น อะไรเนี่ย อันนี้บอสหรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้คือให้ตังค์หรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้เหรอ อืม อะไรเนี่ย อ่ะ กด Z เพื่อแพรี่ โอเค อันนี้คืออะไร ถ้าหากว่าระเบิด อ๋อ มันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบกระสุนนี้ กระสุนแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็นระเบิด นี่ไง แล้วระเบิดมันใช้ยังไงอะ คือ คือมันจะยิงระเบิดไป คือเราต้องยิงบอสใช่ไหม เป็นระเบิดสิบอส อ่าโอเค อันนี้คือยิง อ่า อันนี้ อ๋อ เหมือนเล็กลงแล้วก็เร็วขึ้นด้วย มันจะเร็วขึ้นด้วย โอเค เออ แล้วกระสุนเราอะ มีกระสุนแบบอื่นไหม ไม่มีเนาะ มีแค่แบบนี้ อ่า อย่าบอกนะว่าด่านนี้เราเล่นเครื่องบินอ่ะ ก็เลยต้องเล่นตรงนั้นก่อน น่าจะใช่ อ่ะ เล่นก็เล่น เอ่อ ขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าหากว่าลงคลิปวันละบอส ก็น่าจะพอแล้ว ส่วนบอสตัวนี้ก็ต้องน่าจะเป็นคลิปหน้าดีกว่า เนื่องจากผมเล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่าน บอสตัวนี้มันค่อนข้างยากเลย ไม่ใช่ค่อนข้างยากสิ มันยากมากเลย เล่นไม่ไหวจริงๆ อืม ก็วิดีโอนี้ขอพอเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ บ๊ายบาย